มาครับ การฟาร์มของ RF Admiral Ushakov ก็คือง่ายๆนะเพื่อนๆนะครับ อาวุธเขาครบมือมากนะครับ แต่เขาแค่ไม่มี auto cannon นะ เพราะฉะนั้นเราก็ spot ให้เขานิดนึง ตอนนี้มีเรือดำน้ำด้วย damage อาจจะไม่เยอะนะครับนะ แต่ก็ไม่แน่หรอกนะครับ โอเค เจอเลนไฮครับ ซ้ายมีอะไรเนี่ย ซ้ายมีอะไรดิมิตี้แน่เลย โอเค เจอท้ายร้อยครับท้ายร้อยก็จะยิงยากหน่อยนะครับ ท้ายร้อยจะยิงยากหน่อย จะเอาใช่ไหม ไม่ถึงว่ะ ท้ายร้อยมุดปะเนี่ย โอเค ใครจะเป็นรายแรก โอเค ลำนั้นนะเลนไฮเนาะ ยิงเรือที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับ นะน้องๆ มีคนถามทำไมพี่บอลไม่ฟาร์มด่านน้ำแข็ง ฟาร์มได้ครับ แต่พี่แบบไม่ชอบอะไรที่มันขวางเวลาฟาร์มอ่ะ เข้าใจปะมันจะหงุดหงิดมากเลยนะ เวลาฟาร์มแล้วแบบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขวางอย่างเงี้ย หนึ่งลำเป็นของเรานะครับ เอาวิลักครับ ลำที่2เลยแล้วกัน โอเค ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แชมป์นะครับ เก็บ Monarch ไว้ล้านนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ลิงยิงล้าน นี่ยิงล้านอย่างนี้นะฮะ โอดิมิตี้นะฮะ ยิงยากนะฮะ ต้องเคลียร์นะฮะ ยิงไป นี่เกือบแตกนะฮะ โอ้โดนล้านแน่เลยอะ เราโดนล้านแน่เลย โอเค ได้อยู่เนาะ เกือบโดนล้านนะฮะเมื่อกี้ บอทเดี๋ยวนี้ล้านเก่งมากนะครับ สังเกตได้ถ้าเราไม่ยิงแตกนะ โอ้เดี๋ยวรอก่อน ใจเย็นนะฮะ ทุกคนทำ damage ก็ใจเย็นนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเวลาเราทำเนี่ย เราต้องดูด้วยว่าเราจะได้ลำนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ยิงอย่างเดียว ถ้าจะฟาร์มทองนะ ต้องมีการแบบ คุณต้องคิดวิเคราะห์ด้วยนะ <laughs> ว่าเรือมันจะแตกตอนไหน ไม่ใช่จะยิงเขาอย่างเดียวนะ ไม่ได้นะครับนะ สังเกตได้ผมแบบแทบจะไม่ยิง Monarch เลยเห็นไหม เพราะผมเก็บไว้ครับ เก็บไว้ใช้ตอนลาดนะครับ เพราะบางทีแบบเนี่ยพอเลือดบอทใกล้หมดปุ๊บนะ มันจะโถมกระสุนมาหมดเลยนะ ซึ่งผมเห็นบ่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยผมยิงไปลาดไปโอเค 5ลำนะครับ ต้องทำอย่างนี้นะ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้5ลำนะครับ นะฮะ Ushakov นี่เป็นเรือที่ครบเครื่อง มีตอร์ปิโด มีปืนใหญ่2กระบอก ปืนระเบิด2กระบอกนะครับ จรวด2 burst คุ้มครับ ใช้ Ushakov ฟาร์มคุ้มสำหรับ tier 3นะ ถ้ามีพรีเมียมก็ไป8เลยครับผม ได้เยอะนะทองนะครับ จบไม่ถึง3นาทีด้วย ไปดูกันต่อดีกว่า ตอนนี้ Zumwalt ก็ใช้อาวุธง่ายๆนะครับ แชมป์เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ Monarch นะครับ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ ธรรมดา AA ก็เป็น Panzer นะครับ Panzer M ถามว่าใช้ Panzer มันทำ damage ได้นิดหน่อยนะครับนะ แล้วก็ ใช้อีกลำหนึ่งก็ ใช้อีกอันหนึ่งก็คือกิฟก้านะครับ มันปล่อย autocannon ได้นะครับ แต่ใช้เป็นไฟฟ้าก็ดีนะ Marine นะ มันยิงทะลุกำแพงได้นะ รู้สึกจะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่โอเค เราก็เห็นศัตรูแล้ว ปล่อยไปก่อนเลยครับ ยิงไหมครับ ถามว่าทำไมพี่ใช้อันนี้ เดี๋ยว ผมจะบอกว่ามันฟาร์มง่ายมันไม่ได้เยอะดีครับ เราไม่ต้องมาใส่ใจอะไรหลายเรื่องว่าเราต้องทำนู่นทำนี่นะฮะ เนี่ยเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับน้องๆยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ ปุ้มเกือบแตกยิงจรวดไปอีกทีนึง ปุ้มลาดโอเค อย่าลืมนะครับจะฆ่าใครก็แล้วแต่คุณก็ต้องลาดด้วยนะ ไม่งั้นคุณก็จะไม่ได้ ทองนะครับเพราะฉะนั้นคุณทำ damage อย่างเดียวไม่ได้คุณต้องยิงน้ำ โอ้อยู่กันครบเลยโอ้โหอยู่กันครบเลยอะ ผมนี่ยิงไม่ถูกเลยเอานี่ไปก่อน เสร็จผมครับบอกเลย ลำต่อไปก็นี่ Zumwalt ยิงหัวเรือเฮ้ยทำไม Zumwalt ไม่ขยับวะ bot นี่มันฉลาดเกินไปแล้ว ไม่ขยับครับน้องๆ เนี่ยผมไม่ชอบฟาร์มด่านพวกเนี้ยเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยแหละ แล้วเราเวลาเราฟาร์มนะดูดิ มันจะไปไหนล่ะไอทิศ เอ็งจะไปไหนเฮ้ย เนี่ยครับ damage เรารอครับเราจะไม่ใส่เขานะครับ ถ้าใส่เขาเนี่ย อาจจะโดนลาดได้นะครับ เราใจเย็นเราต้องคิดนะฮะเราไม่ใช่ทำ damage อย่างเดียวนะเวลาฟาร์มทองอะ โอเคได้3ลำละ ต่อไปก็ Zumwalt ครับง่ายๆ ทำ damage อย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณก็ต้อง ดูด้วยว่าคุณจะได้ลาดเขาหรือเปล่านะครับไม่ใช่สักแต่ว่าจะยิงอย่างเดียวแล้วไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอดเลยเนี่ยเผลออดแล้วเนี่ย โอเคได้อยู่ นะครับเหลือเรือสุดท้ายแล้วง่ายละ ยิงเสร็จเราเข้าไปใกล้หน่อยให้กิฟก้ามันทำงานหน่อยนะฮะ ก็ทำ damage ขึ้นล้านตลอดนะไม่ถึง3นาทีด้วย โอเคน่าจะโหลดเสร็จพอดีนะฮะ โอเคเสร็จแล้วนะฮะ อ้าวโดนล้าไปลำหนึ่งไม่เป็นไร นะครับก็วิธีฟาร์มก็มานี่แหละนะครับฟาร์มทอง นะครับอยู่ที่4ถึง พยายามรักษาตาหนึ่งประมาณ 4-5 ทองให้ได้นะครับ แต่ถ้าเรามีเรือทองเราก็จะได้เป็น5ทองเลยเห็นไหมครับ นะครับ ไม่ธรรมดา นะครับถ้าเรามีพรีเมียมก็ได้ถึง9ทองเลยนะครับ นะตาหนึ่งนะครับ ถ้าใช้เรือทองฟาร์มด้วยโอเคนี่ก็หลักๆนะครับ มา โอ้ตานี้ไม่ยากนะดูสภาพแล้ว ฟาร์ม bot ง่ายๆเลย เราก็ปล่อยเรือเดินไปเลยครับนะปล่อยเรือเดินไป นะไป spot พวกเขาเราจะได้เริ่มก่อนนะครับนะเริ่มทำ damage ได้ก่อน โอเคเราเห็นครบแล้ว รู้สึก bot ตัวซ้ายชอบฉีกนะ Painkiller เนี่ย Painkiller Buckshot ก็เป็นเรือเป็นปืนที่ฟาร์มดีครับ นะยิงไป ลองพยายามเคลียร์ได้ก่อนนะพวกนี้มันจะหนีอย่างเดียวนะระวังนะ เข้าไปชาร์จเลยครับน้องๆไม่ต้องกลัวว่าจะเสียหาย เราชาร์จได้เราชาร์จเลย มันจะหนีแล้ว เนี่ยมันจะชอบหนีครับเรือพวกนี้ผมก็ไม่เข้าใจ จะแตกแล้วเนี่ย ยิงไปเส ยิงไปเลยลูก เป็นของพี่ซะดีๆไอ้หนู ยิงจังเลยนะโอไฮโอ ยิงจังเลยนะ Ushakov เหรอ Ushakov เอ้ยหนีอ่ะเรียบร้อยเลย เฮ้ยยังเป็นของเราอยู่อ่ะ เนี่ยปืนติดขอบอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยครับ ติดขอบเฉย ของเรา มันต้องเป็นอย่างนี้ดิ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเวลาจะคิวหรือจะทำอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องคำนวณไว้ด้วยว่าคุณจะได้ลาดเรือลำนั้นหรือเปล่านะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับถ้ามีเรือพรีเมียมเรือทอง ถ้ามีพรีเมียมกับทองรวมกันเก็บตาหนึ่งได้9ทอง10ตาก็90 100ตา900ทองเลยครับ ชั่วโมงหนึ่ง20ตา นะครับ5ชั่วโมง100ตา นะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ สู้ๆครับสำหรับใครที่อยากสอบถามผมเรื่องเรือทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วิธีนี้ก็ทำได้อยู่นะสำหรับเรือผิวน้ำ นะครับผมขอเสนอ2ลำนี้แล้วกันที่มันน่าจะดีที่สุด นะครับลำอื่นดีไหมดีนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ
ไม่ดีนะครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ นะช่วงนี้ไม่ได้ไลค์ไม่ต้องตกใจนะครับนะกำลังหาพลังอยู่นะครับนะ โอเคก็ยังไงฝากกดติดตาม subscribe กดไลค์ด้วยแล้วกันนะพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยแล้วกันนะพี่น้องประชาชนเนาะ โอเคนะแล้วไงโชคดีนะทุกคนนะเจอปืนนะ เราจะทำตามสัญญา
Human error.